ถ้าถึงมันจะติด เลยกันกันไว้ประมาณครึ่งเซน แต่ก็เหลือมาเยอะลองตอนปล่อยออกดูก็ดู
เอาไปเกียร์ใส่แปลงมึง
อืม
ได้แล้ว
ได้แล้ว
งั้นงั้นผมลองปล่อยดูเนาะ
ลอง
จ้ะปล่อยเลยจ้ะ
ตัวแรกตัวแรกจาก ตัวที่อยู่ใต้
แห้ง ตรงที่อยู่ใต้
อันนี้ปล่อยออกแล้วนะคะ
ใช้แปลงนี้เลยก็ได้
เนี่ย
ใช้แปลงนี้
นี่เหรอ
ช่องออกจะอยู่ด้านข้างนะคะ ช่องปล่อยวัสดุออก จะอยู่ด้านข้าง จะมีช่องกลางไว้ล้างทำความสะอาดได้ด้วยนะคะ อาจารย์ก็สามารถเปิดช่องกลางออกได้ด้วยเหมือนกันถ้าเทลงพื้นนะคะ
จ้ะ
ถ้าเทลงพื้นเปิดออกสองช่องทางได้ช่องกลาง อันนี้วัสดุเริ่มออกใกล้จะหมดแล้วนะคะ
เอาติดไปตั้งเยอะได้สอง
ช่างสำราญ ผู้ช่วย <laughs> เป็นผู้ช่วยอาจารย์
เอา เอาอันเนี้ย ไปวางตรงแปลงเลยตรงที่เราจะทำเลย
เนาะ
อ่า เราเปิดอันนี้ออก
ใกล้ที่ทำงานเลย
เป็นแปลงเลย
เป็นตรงที่คิดงานเลย
ครับ
อ่า เพราะมันเข็นไปได้
ครับ
มันมีหล่อไหม
อ่า มันมีล้อมันเข็นไปได้
ก็ระวังตรงเศษหินเศษอะไรมันจะยากนิดนึงถ้าเป็น ก็จะเหลือประมาณนี้จาน
ชิ้นงานออกหมดแล้วนะคะ
เหลือนิดหน่อย อ่าทีนี้ก็เหลือนิดหน่อยปุ๊บเปิดด้านล่างออกเลย
มีช่องด้านล่าง
อ่า
ถ้าเราถ้าเราอยากกวาดกวาดออกนะครับ ประมาณนี้
เราก็ปิดเครื่อง
ครับ
ก็เปิดเครื่องไว้อย่างนี้จนจนวัสดุออกหมด
อ่าโอเค
ถึงจะปิดเครื่องได้
อืม
นี่จานก็ก่อนอื่นก็
ก่อน ก่อนผสมก็เปิดเครื่องก่อนนะอาจารย์ก่อนที่จะเทชิ้นงานลงก็ต้อง
ให้เรียบร้อย
จ้ะ
เปิดเครื่องก่อน
โอเค
ต้องเปิดเครื่องให้มันทำงานก่อน
ใช่ใช่ ถ้าไม่อย่างนั้น
ป้าจังเลยมองหัวดีแต่น้องเนี่ย
ถ้าเรา
ก็เป็นไม้กวาดไม้กวาดเอกทางมะพร้าวเล็ก
ใช่ใช่ มองออกแล้ว ว่าจะต้องทำยังไง
อืม
ๆมีสายเอานะ
มองทะลุแล้วว่าจะต้องทำยังไง
โอเคช่าง ช่าง
ครับ
ปิดกล้องให้ก่อน
ปิดกล้อง สวัสดีครับ